สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Slam Dunk Mobile นั่นเองนะครับ เกมจากอนิเมะเรื่องดัง Slam Dunk นั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าน้องๆรุ่นใหม่จะทันหรือเปล่านะ เป็นการ์ตูนในตำนานเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเปิดทดสอบใน รอบที่แล้วที่ผ่านมาเนาะโอเคครับผม ตอนนี้เราเข้ามาแล้วก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกนะครับ มีเอเชีย ยุโรป อเมริกาใต้นะครับ แน่นอนนะครับ เราจะเลือกอเมริกาใต้ไม่ใช่แล้วนะครับ เราเลือกเอเชียนะครับ <laughs> แล้วกดยืนยันเนาะ ตอนที่เรายืนยันแล้วนะครับ มันจะมีข้อตกลงพิเศษอะไรพวกนี้ขึ้นมานะครับ แนะนำนะครับ เลื่อนลงมาให้สุดเนาะ เลื่อนลงมาให้สุดก่อน แล้วก็กดยอมรับนะครับ แล้วกดตกลงเลยนะครับ ตรงนี้นะ ส่วนการเข้าระบบมีเข้าแบบผู้ชมก็คือเข้าแบบไม่ผูกบัญชีเนาะ มี Facebook นะครับ แล้วก็มี Google นะครับ แล้วก็บัญชีของทางค่ายเกมเขานะครับ แนะนำสำหรับใครที่จะเล่นยาวๆนะ ให้ผูกบัญชีกับตัว Google Play หรือ ไอ ดี ของทางค่ายเกมดีกว่านะครับ ถ้าผูกกับ Facebook ถ้า Facebook เรามีปัญหานะครับ เราจะไม่สามารถเข้าเล่นเกมได้ เพราะเข้าใจไหมเออ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนเซิร์ฟเวอร์นะ ตอนนี้นะครับ มีทั้งหมด สิบสอง เซิร์ฟ เอา สิบสาม แล้วเหรอ ตอนแรก สิบสอง <laughs> ขึ้นมาเป็น สิบสาม แล้วเหรอ แล้วกดเริ่มนะครับ เกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ เนื้อเรื่องตามอนิเมะเลยนะครับ ฉากโปลง prologue ช่วงต้นเกมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม gameplay แล้วก็ระบบที่น่าสนใจภายในตัวเกมนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เขาจะให้เราเลือกตัวละครนะครับแน่นอนนะครับพระเอกซุกุระงิใช่ไหมเออเลือกคนนี้ดีกว่านะครับ เลือกคนหล่อเนาะ เสียงพากย์ก็มีอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ เลือกเสียงพากย์ญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ตัวละครแต่ละตัวนะครับ มันจะมีเขาเรียกอะไรล่ะ มันจะมี skill ที่แตกต่างกันไปนะครับ หรือท่าไม้ตายเนาะ ท่า ulti อ่ะ เออ เอาง่ายๆครับ นี่ครับ มันมีเนื้อเรื่องจากอนิเมะด้วยนะ เดี๋ยวผมกดข้ามแล้วกันกลัวติดลิขสิทธิ์อนิเมะนะ <laughs> ข้ามครับ ข้าม ข้าม ข้ามอ่ะสไลด์มีสไลด์เปิดประตูด้วยนะในฉาก cutscene นะครับ มีลูกเล่นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้เราจัดการเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาเป็นว่าใครที่ไม่เคยดู Slam Dunk หรือคิดถึง Slam Dunk นะครับ มาเล่นเกมนี้มีเนื้อเรื่องที่แบบตอบโจทย์นะทำให้เราแบบกลับไปอยากดูอนิเมะ Slam Dunk นะครับ ในเกมมีฉาก cutscene ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ พวกตั้งแต่เนื้อเรื่องช่วงต้นที่แบบพระเอกยังไม่ได้เป็นนักบาสอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดู ระบบการเล่นนะครับ ก็จะมีการส่งบอลแบบทั่วไปเนาะแบบนี้ส่งไปส่งมานะครับ ทีนี้นะครับ คืออย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปใช่ไหมครับ มันจะมีท่าไม้ตายที่เราสามารถกดได้ ถ้าเกรดเต็มอะไรแบบนี้ เรากดปุ๊บ มันจะใช้ท่าไม้ตายตามอนิเมะเลยนะครับ สกุระงิดังนะครับ แน่นอนนะครับ ลงไหม <laughs> ลงไหม แน่นอนครับ เลยแป้นนะ คือ คือมันจะ ตามเนื้อเรื่องนะ ไอระบบฝึกสอนตรงนี้นะ ทีนี้มาดูการฝึกนิดหน่อยนะครับ การฝึกนิดหน่อย อันนี้ก็จะเป็นการชูตนะครับ เราสามารถกดชูตแบบก็คือกดกดชูตค้างไม่ได้เลยนะ ไอ้ปุ่มชูตนะครับ skill การชูตสามแต้มนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวละครนั้นๆนะครับ ว่า มันชูตสามแต้มแม่นไหม อันนี้บล็อกนะครับ กระโดดบล็อกนะ โอเค ทีนี้จะเกี่ยวกับการ rebound นะครับ เวลาที่เราเขาชูตไม่ลงไม่ใช่เราดิ แล้วก็ rebound นะครับ ได้ลูกบอลละ อ่า ลูกบาสนั่นแหละ นี่ครับ เวลาเล่นนะครับ เราต้องออกมาข้างนอกก่อนเนาะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเกมพวก เอ่อ มันเป็นเหมือนพวก street บาสนะครับ ถึงเราจะเริ่มเล่นได้เนาะ นี่ครับ การหลอก นี่แล้วก็ชูต มับเข้าให้ครับผมลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปชม gameplay การเล่นแบบคร่าวๆกันนะครับ อันนี้มาแล้วนะครับ เป็น สาม วี สาม กับบอทนะครับ มีกอริลล่านะครับ มี Jameindy แล้วใครคนนึงไม่รู้เนาะ โอเค อย่างที่บอกไปนะครับ เราจะเล่นเราต้องออกมาบริเวณนอกกรอบตรงนี้ก่อนนะครับ กรอบสามแต้มเนาะ ชูตเร็วครับ หลอกครับ สามารถหลอกได้ ชูตครับ ฟึบ ลงไหม โอ้โห rebound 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 ส่งมากอริลล่า ส่งมา ส่งมา โอเคครับ เลี้ยงบุกเนาะ เลี้ยง นี่ครับ หลอกครับ ชูต เปลี่ยนทิศชูต สวบเข้าไปครับผม สองแต้มนะ เป็นไงล่ะ เจ๋งปะล่ะ คือดีนะทำบอทให้แบบเป็นตัวแบบสีแบบจางๆนะ เราได้แบบเห็นง่ายหน่อย โอเค กอลิ กอลิ ส่งมา ส่งมานะครับ เราสามารถส่งบอลให้เพื่อนได้นะครับ แบบนี้นะ แล้วเพื่อนก็ส่งมา <laughs> เพื่ออะไรวะ เลี้ยงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนทิศชูต นี่ทักษะ skill มับเข้าให้ครับผม เรียบร้อย เฉียวๆเนาะ คือจะเล่นกันทั้งหมดประมาณนาทีครึ่งนะครับ ตรงนี้ พยายามบล็อกดีๆแล้วกันนะครับ rebound โอ้โห rebound ไม่ได้ ให้กอลิ rebound แล้วกัน ส่งมา ส่งมา เดี๋ยวข้าพเจ้าจะทำแต้มเองนะครับ เลี้ยงครับ หลอกชูตครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห ได้อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ หกแต้มแล้วท่านผู้ชม เป็นไงบ้างนะครับ ผมกระโดดอะไรของผมวะเนี่ย กอลิ กอลิ ช่วยหน่อย กอลิ ส่งมาครับผม โอ้โห ส่งได้ห่วยแตกมากเนี่ย <laughs> ไม่โทษตัวเองเลยนะ รับได้ห่วยมาก ส่งมา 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 โอเค เดี๋ยวเราจะชูสามแต้มกันบ้างนะครับ หลอกครับ หลอก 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 กดค้างได้เลยนะตอนชูตนะครับ ถ้าเป็นตัวที่ชูตดีๆอะครับ มันจะลงค่อนข้างง่ายนะ พวกสามแต้มครับ เนี่ย สวบเลย ก็ได้สามแต้มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ตอนนี้ก็เก้าแต้มแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเอาทั้งหมดสิบสองแต้มพอเนาะ ไม่อยากเอาเยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวจะชูตสามแต้ม สองแต้มมาลงง่ายนะครับ หลอกชูตอะ เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โดนมาสองแต้มท่านผู้ชม สองแต้มอะ ส่งมากอลิ ส่งมาครับ ทีนี้เราชูตสามแต้มนะครับ ไม่ต้องหลอกนะ ชูตตรงๆเลย สวบไหม โอ้โห ไม่สวบ <laughs> เลี้ยงครับ เอ้ย เลี้ยงก่อน เลี้ยงก่อน เปลี่ยนทิศชูตนะครับ มันต้องเข้าไปข้างในแป้นเนาะ เอาสองแต้ม สองแต้มก็ไม่ลง เฮ้ย ส่งมารีบชูตเลย สามแต้ม สวบ โอ้โห สวบ มันต้องได้ดิ หมดเวลาครับผม และแล้วเราก็ไม่ได้คะแนนนะ ได้แค่เก้าแต้ม <laughs> ชอบหน้าสกุระงิไหมครับ บอกเลยว่าเป็นเกมที่ใครที่รักอนิเมะเรื่องนี้นะครับ ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเนาะ เป็นเกมลิขสิทธิ์แท้มาพร้อมภาษาไทยด้วย แปลค่อนข้างดีนะครับ เหมือนเราได้นั่งดูอนิเมะแล้วก็เล่นเกมไปด้วยอะไรแบบนี้นะครับนะ ตัวละครในเกมนี้นะครับ เขาจะขายเป็นตัวๆเลยนะ ไม่ต้องไปสุ่มกาชาใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่ะโอเคครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูระบบตัวเกมที่น่าสนใจบ้างนะครับว่ามีโหมดอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับอย่างแรกนะครับการต่อสู้ก็จะมีพวกโหมด สาม วี สาม โหมด ห้า วี ห้า โหมดสนุกโหมดนะครับเป็น arcade เนาะ หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับ สอง วี สอง แล้วก็มีโหมดที่เราสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองนะครับคือเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้เนาะโหมดแรงนะครับก็ลงแรงนั่นเองโหมดเดียวนะครับโหมดเดียวในนี้นะครับมันจะมีในส่วนของเนื้อเรื่องที่เราสามารถเข้าไปเล่นได้หรือจะเป็นการฝึกซ้อมมีด่านย่อยมีโหมดสู้กับ เอ ไอ นะครับแล้วก็เลเวลสิบแปดเดี่ยว ห้า วี ห้า อะไรแบบนี้นะครับในการเล่นคนเดียวเนาะแล้วก็การเล่นนะครับอย่าลืมรับคงรับ quest ตรงนี้นะครับส่วนตัวละครนะครับ ตัวละครในเกมนี้มันจะมีตัวละครที่เขาให้เรามากับตัวละครที่เป็นตัวละครแบบชั่วคราวนะครับเห็นปะเนี่ยครับมันจะเขียนป้ายบอกอยู่นะคือตัวละครพวกนี้มันจะใช้ฟรีได้ ระยะหนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจระยะเวลานะประมาณสิบห้าวันมั้งครับส่วนเราอยากได้ตัวละครตัวนี้นะครับสมมุติว่าเราชอบนะกดตรงได้รับนะครับแล้วมันจะมีอ่าอันนี้รางวัลเติบโตนะครับสำหรับสกูริงิเนาะส่วนตัวที่ขายนะครับมันจะเป็นตัวนี้นะครับ อ่ากดได้รับนะครับทีนี้มันจะมี นะครับได้จากการฝึกซ้อมนะครับหรือว่าได้จากการซื้อแบบเนี้ยเราสามารถใช้เงิน cash ซื้อได้หรือว่าเงินในเกมนะครับบางตัวเล่นตาม quest ไปเดี๋ยวมันปลดล็อกให้นะครับกอริ อ่าปลดล็อกไหมนี่ครับได้จากเด็กใหม่ เนาะมันก็จะมี quest เนี่ยครับกอริเห็นไหมคือตัวละครเขาก็แจกค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นใครเล่นช่วงนี้นะครับอย่าลืมรีบมารับตัวละครตัวละครกันนะครับในส่วนของตัวละครนะครับหรือผู้เล่นเนาะเราสามารถกดอัปเกรดอ่า status ต่างๆได้นะครับใช้ item ที่เป็นขวดน้ำเนาะเดี๋ยวมันจะมีเกี่ยวกับการ ใส่พวก item ต่างๆให้ตัวละครด้วยน่าจะอยู่ตรงศักยภาพตรงนี้นะครับนะเออที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับข้อมูลคร่าวๆประมาณนี้เนาะด้านขวาบนก็จะมีบัตรผ่านนะครับที่เป็นเขาเรียกอะไรล่ะ battle ผ่านนะครับทั้งฟรีทั้งเสียเงินเนาะใครแบบสนับสนุนเกมนี้ก็ลองดูได้นะครับนะไม่ต้องเติมก็เล่นได้เรื่อยๆนะครับผมว่าเนาะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม